โอ้โห ยิงครับแจ็คสโตนครับโอ้ย บิวตี้ครับโอ้ยดูครับสามลุมหนึ่งครับ อลินนี่หายใจทางผิวหนังเลยครับยังไม่มีเหนื่อยเลยครับอลินนะครับ สุดยอดเลยครับอลินเนี่ยอลินนี่ครับโอ้โหกำลังใจดีครับอลินครับอลินครับไอ้หนุ่มคอนนิแม็กครับ หนึ่งเดียวของคอนนิแม็กครับ อ่าเหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับอันนี้รวมทดเวลาบาดเจ็บแล้ว ยิงอีกแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยครับ ห้าหนึ่งครับห้าหนึ่งพึงพอใจครับ ดีครับไม่ห้าศูนย์คืนไปเลย เหลือเหลือนาทีเดียวครับ เหลือนาทีเดียวครับนาทีเดียวครับ เปลี่ยนตัวครับเดี๋ยวครับกรรมการครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตามแท็กติกครับเปลี่ยนตามแท็กติก อ่านะครับ โอเค
สีเหลืองมันเปลี่ยนบ่อยยังวะ
โอ้โหแม่ยกขวัญใจเยอะครับดูครับลงมาครับโอ้ทีนี้ ยิงไงครับโอ้โหติดกำแพงครับ พี่บิวตี้ครับโอ้ยนะครับ การโชดไปไหนครับเอาการโชดลงไปแล้วครับ โอเคครับกรรมการครับเดี๋ยวอีกสักเพหนึ่งนะครับกรรมการเตรียมเป่านะครับอีกเพนี้เดี๋ยวครับ สุดท้ายครับได้บุกครั้งสุดท้ายของทีมครูครับโอ้โห ดูครับดูครับ บิวตี้ครับโอ้โหกระโดดครับ เอาแล้วครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับดูครับไปก่อนครับให้ดูก่อนครับ กองเชียร์ข้างล่างเราโหแล้วครับเสียงโห่ร้องนะครับ โหแล้วครับมีเสียงโห่มาเล็กๆครับ อ่านี่ครับนี่ครับยิงครับโอ้โห อาจารย์ชอยครับบุกครั้งสุดท้ายครับจริงๆนะครับโอ้โห
เดินเป๋อะบอกเลย
นะครับบุกครับบุกครั้งสุดท้ายครับห้าหนึ่งครับโอ้โห จานวีครับวิ่งครับจานวีเดี๋ยวพาจานขึ้นครับ โอเคครับกรรมการครับเป่าครับกรรมการเป่าครับเดี๋ยวเตะครับกรรมการเป่าเลยเดี๋ยวหกโมง โอเคครับนักกีฬาครับจบครับ โอ้โหจบการแข่งขันเอาจับมือหน่อยครับจับมือครับเข้าแถวจับมือหน่อยครับ